อาคารโรงเรียนบ้านป่าก้างตำบลสันป่าเปาอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ยังถูกปิดกั้นพื้นที่นะครับหลังจากได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ทำให้เด็กนักเรียนต้องใช้เต็นท์ผ้าใบเป็นห้องเรียนชั่วคราวและก็สร้างความไม่มั่นใจให้กับผู้ปกครองถึงคุณภาพเรื่องของการเรียนการสอนรวมทั้งกังวลผลกระทบต่อสุขภาพในช่วงฝุ่นควันที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยครับ
เรียนรู้ได้ดีมาก แล้วก็ ถามว่าถ้าอู้ถึงอาคารเนาะ อาคารมันบ่ work เลยอ่ะเจ้า อยากจะวิงวอนว่าขอหน่วยงานเนาะ ช่วยขอให้ได้โรงเรียนไวๆเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเด็กตัวเนาะหน้าฝนเจ้าแล้วก็มีฝุ่นห้องอย่างหน้าร้อนนี่เนาะมีฝุ่นมีอย่างเจ้าถ้าหน้าฝนก็เด็กก็จะเปียกกันค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ทำให้โรงเรียนบ้านป่าก้างขอรับการสนับสนุนงบประมาณเพื่อนำมาก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราว 2 หลังนะครับตามงบประมาณปี 2567 แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ผ่านการพิจารณาเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎร ขณะที่ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 บอกว่าสพป.เชียงใหม่เขต 2 ได้ทำเรื่องขอรับการสนับสนุนงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาเร่งด่วนในการจัดการเรียนการสอนในภาวะวิกฤตไปยังสพท.เพื่อซ่อมแซมอาคารเรียนแล้วนะครับ
เสนอขอในเรื่องของรายการ แก้ไขปัญหาการจัดการศึกษาในกรณีภัยพิบัติก่อน ซึ่งตอนนี้ทางสพท.ได้จัดสรรงบประมาณมาให้เราแล้ว เพื่อที่จะให้โรงเรียนทั้ง3โรง ตอนนี้อยู่ในกระบวนการขั้นตอนของโรงเรียนที่จะดำเนินการจัดทำแผนการใช้จ่ายเงินที่ได้รับจัดสรร
มีข้อมูลว่าในจังหวัดเชียงใหม่ครับมีโรงเรียนที่เสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวทั้งหมด 3 แห่งได้แก่โรงเรียนบ้านป่าก้างโรงเรียนบ้านเมืองขอนอำเภอสันทรายแล้วก็โรงเรียนวัดหนองออนอำเภอแม่แตงโดยสพป.เชียงใหม่เขต 2 ก็ได้แจ้งจัดสรรงบประมาณซ่อมแซมอาคารแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างให้โรงเรียนจัดทำโครงการรองรับการใช้งบประมาณครับ